วันนี้แอ่วมั่วกวนใจนะครับพาทุกๆคนนั้น มากินข้าวซอยไก่ที่ร้านดงดอกไม้นะครับ ก็นอกจาก ที่นี่จะขายข้าวซอยแล้วก็ยังมีก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ข้าวมันไก่แต่เป็นที่นิยมที่สุดก็คงจะเป็นข้าวซอยนะครับ สำหรับข้าวซอยนะครับก็จะมี เครื่องเคียงนะครับที่เป็นพริกเผานะครับผักกาดดองมะนาวแล้วก็หอมแดงนะครับ บางร้านเนี่ยนะครับเขาจะมีตั้งไว้ที่โต๊ะเลยนะครับก็เราสามารถที่จะเติม ใส่เท่าไหร่ก็ได้นะครับแต่สำหรับร้านนี้เนี่ย เขาให้มาเป็นเซตนะครับปริมาณนะครับของ ร้านนี้ถือว่าเหมาะสมนะครับ น้ำนะครับของข้าวซอย ข้นนะครับใส่มาประมาณครึ่งถ้วยนี่ถือว่าเป็น standard เลยนะครับถ้าใส่เยอะกว่านี้เนี่ยมันจะไม่อร่อยนะครับ น่องไก่นะครับเวลาที่เรา กินเนี่ยนะครับจิ้มเข้าไปเนี่ยมันจะต้อง เนื้อมันจะต้องนุ่มนะครับ สำหรับพริกเผาที่นี่เนี่ยนะครับไม่ได้เผ็ดมากนะครับใส่ไปหมดได้เลยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดขายนะครับของที่นี่ก็คือผักกาดดองผมว่า เป็นร้านที่ มีผักกาดดองอร่อยเลยทีเดียวดูสะอาดแล้วก็กรอบนะครับแล้วรสชาติเนี่ยไม่เปรี้ยวด้วยนะครับ ร้านนี้เนี่ยผมยกให้เป็นอีกหนึ่งร้าน ข้าวซอยที่ ได้ในเรื่องของรสชาตินะครับแล้วก็บรรยากาศที่ร้านด้วยนะครับสำหรับใครเนี่ยที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาได้เพราะอยู่ติดถนนสายเชียงใหม่ฮอดนะครับเลย บ้านร้อยอันพันอย่างมาสัก300 เมตรนะครับอยู่ซ้ายมือนะครับ ก็ยังไงก็ แวะเวียนมาได้นะครับแล้วสำหรับคราวหน้านะครับเราจะพาไปที่ไหนก็รอติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ